ต่อไปตั้งจิตอธิษฐาน Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ข้าพเจ้าขอน้อมตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมา ได้บูชาสักการะ เจริญจิตภาวนา ในสถานที่แสดงธรรมในวันนี้ ขอจงเป็นบารมี เป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยนำส่ง ขอให้เกิดปัญญาญาณ ความรู้แจ้ง ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุ ต่อไปเราจะได้ไหว้พระแล้วก็เดินประทักษิณ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ทีนี้ไปเดินประทักษิณ